สวัสดีครับ วันนี้พี่สองนะครับก็จะพาทุกคนไปชิมของอร่อยอีกแล้วนั่นก็คือกล้วยทอดนั่นเองนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ใครที่เป็นคนโพธารามเนี่ยเขารู้จักกันดีนะครับ ร้านนี้ก็คือร้านกล้วยทอดเจ๊นันต้นโพนั่นเอง ร้านอยู่เยื้องๆกับไปรษณีย์โพธารามนะครับ ไม่รู้ว่าเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรนะครับ แต่ว่ามันอร่อยมากๆสำหรับกล้วยทอดร้านนี้นะครับสำหรับราคาถุงละ สามสิบ บาทนะครับ ร้านเปิดขายทุกวันตั้งแต่เช้าๆไปจนถึงบ่ายๆแต่บางทีเที่ยงก็หมดแล้วนะ ร้านก็จะหยุดวันที่แม่ค้าป่วย จุดเด่นที่สังเกตได้เลยก็คือร้านนี้เขาจะใช้น้ำมันใหม่ทุกวันไม่ซ้ำนะครับ ใสมากๆเลย ใครอยากกินต้องจองคิวไว้นะ หรือไม่ก็ไปยืนรอก็ได้ เดี๋ยวพี่สองจะใส่เบอร์โทรและพิกัดเอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอ้โห ทอดใหม่ๆนี่หอมมากๆเลยครับ โอเค หลังจากเรายืนรอสักพักเราก็ได้กล้วยทอดที่เราสั่งไว้สองถุงแล้ว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย